ลิงเผือกลิงเผือก
ใครทาแป้งไม่เจ็บแล้ว
กูถ่ายบ่แก้ว
เออโอเคโอเคเอาไป
เออเจ้าถือท่าเนี่ย
กูสิท่ามึงแล้วมึงแก่เนาะ
มา ให้ได้ท่าปืนน้ำเนี่ย
สอง
เอาออกกัน
ไปมาที่ย่านครับไป
ไปพูดละ น้อยบ่ได้บอกเด้อ บอกสิ่งน้ำโมเมนต์เด้อ
ทางนี้ก่อน นี่ก่อน โอ้ยเขากินฟรีได้ตัวนี้
ไปฮอต
ไป เขาเหนียวเสียบเสียบตัวนี้ ไปทางนี้ก่อน
เอาได้อีก
นี่นะหน้านี้ใหญ่นี่หน้านี้ใหญ่นี่ตาแป้งเดียว หน้าใหญ่
แข่งคนอื่นเขาหวานของกูทำไมมันจืดจังวะ ไม่เสือสีเข้มพิษเลยนะ
โ
โอ้ยไม่ได้หรอกเขาให้พ่อหลวงหมดแล้ว
เอาฮอตรถไปยังนี่
นี่ไม่มองนมเป็นอย่างนั้นแหละ
เอาไป
เขาไม่ให้อ่ะ
โอ้ยนมลูกกูใหญ่กว่าเลย
ต้องมองนม
ไม่มีตัวอย่างฮอตก็ออกไม่ได้
นมใหญ่กว่าเลย
อ้าวไม่มีตัวอย่าง
มาตัว
เอาแม่
ไม่มีตัวอย่าง
ตัวนี้มี
ตัวไหนก็ไม่ได้นะเว้ย
ไม่มีตัวอย่าง
เขาจะกินเจ๊ง
ทาแป้งทาแป้ง
ใจเย็น
ฮอตก็ออกบ่ได้เนาะเข้าไปเฮ็ดหยัง
มันก็แย่เขาฮอตกินเลย
เอามือมา
เอา
กิน
เอากิน
ใช่
เอามือมา
สิกินสองนี่
ครับตัวน้อยกว่า
โอ้กะว่าสิเว้าบ่คิดเนาะมึงเนาะ พูดแล้วเนาะ
แย่ตัวนี้บาดนี้ แย่ให้มันกินเลยมันฮอตสองตัวตัว
เอากินเลยวะ
เขากินตัว
ใช่ ไอ้นี่เฮา
กิน
กินไป
ไป
เออ
กินไป
เท่าไหร่วะที่สาม
โอ้แม่งหนาขาวเนาะ
คารถ
เฮ้ย
บ่ได้ ไปกัน
อ่ะ
ไล่กินรถแล้ว
ขมุมขมุมกินก็ไปจับกินเจ๋ง
กินเลย
มึงจะออกไปใส่ฮอตมึงนะนั่น เซ็ตบ่บาทนี่มึงไอ้เสียเตรียมแป้งเตรียมแป้งให้คอยอนุญาตให้เจ้าท่ามัน ไล่กินอีกนี่เอา มันใส่นี่เอาไป
ยอมยอม
เออยอมไป
ต้องประเดิม
เอา
เปิดซิ่งเปิดซิ่งก่อน เปิดฉากก่อน
มันเป็นคนซื้อมาน้ำมันไอ้เสือน้ำมัน
มาแล้ว
บ่แล้วเขาเอาขึ้นเลย
โอ้ คือหลายโพด
ยังกล้องบ่ไป
มึงไปแท้ที่เป็นอย่างโป้แป้งอะนะ
เออ
บ่เคยปาผู้สาวบอก
เออ
แพ้ตี
เอาไป
บ่เคยปักเลยว่ะเออ
มึงแพ้ตี มึงเป็นไดมึงแพ้
เป็นไหนอยาก
ไป
บ่
จือว่ะ
ไอ้จื้อ
หันให้มันเต็มกระดานเนี่ยอาจารย์
เออ
เต็ม
เต็มเลยแป้งอะนะ
เออ
เต็มหนาเลย
เต็มหน้าแล้วตอนเนี้ย
เต็มหนาเลยเต็มหนาเลยบ่จือบ่จำต่อ2 3 4 5 6 7 8เข้ามา มาอย่างเก่ง
บ่เจอ
ไปนี่รถนะเอาเงียบจังใด
กินชาม
กินชามกินหันเงียบจังสั่นหำ
เอาฮอดเนี่ยครับ
ให้กินรถเป็นยังนี่
สองเนี่ย
เดี๋ยว
เออ
โอ้ยเขากินสองหามเลย
เขากิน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 โอ้
ดักไว้ก็ได้ตัวไปใส่เอา
เอาไม่เจ๋ง
เดี๋ยว
เอา
ได้วันละสามนะ
ยังเอาไม่เจ๋ง
เงียบผ่านปั๊บ
มันถึงสองมัน
แง่ใส่เดี๋ยวนี้สิแง่ใส่เดี๋ยวนี้
เจ๋งเอาไม่เจ๋ง
ได้อยังบ่
บ่ได้นะ
บ่ได้บ่ได้
หมายถึงว่าเอาแม่ย่างแม่
เออย่างมาเขาจะเอาอ่อนเด้
เขาบอกมึงยางเก่ง
เอามาเข้า
บ่พี่บ่หำนี่
บ่จือบ่จำหมาเก่าอะนะ
เออ
เขาก็เฮ็ดคือเก่าอีกอะ
เข้าฮอตตัวเดิมอีกแล้ว
เขาคือเก่านะ บ่คือเก่าของแม่
บ่เก่าคือเก่าบ่เก่าคือเก่าดอกเนี่ย บ่เก่าคือเก่าดอกเนี่ย
เขาคือเก่า คือเก่ายังขนาดขาดเนาะ
ไปนี่เอา
ไปนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มา ไปนี่รถ
เอากินตัวหนึ่ง เอากินเลยจะกินเอาตัวหนึ่งอ่ะ
บ่กินบ่กิน
เอากิน
บ่หิวบ่หิว
เอา
ลวงอะไรติดคิว
เอากินสอง
ได้
เขากินอย่างนั้นไม่กินเลย
เอาเสียงไปรถ
เออ
เขาฮอดแล้ว
เขาก็ได้ข้ามานี่
บ่ค่าเลยล่ะ เขาจะกินทั้งไหนวะ
หืม
ถ้ามึงเขาฮอดเขากินทั้งไหน
กินสามเดียว
1 2 3อ๋อ ไปเอา ไปได้แล้วตัวนี้
ต่อแม่ตึก เออ
เอามึงก็บอกกินสามสิมึงก็ซัวสิ
เออ
กินบ่ได้เด้
สิบ่ได้ยังได้มันเอาตัวนี้กินเนาะ
ฮอดได้เหรอเนาะ
เออ
โอ้ชัวร์ครับ
ซัวตัวเนาะ ไปก่อนทั้งนี้
ชัวร์ครับว่าเฮา
แป้งบางตาอยู่มองบ่เห็น
ยองกระคักได้ตึก
เออ
เอาเต็มหนาเลยลูดเอาดัง ลูดขึ้น
เฮ็ดแป้งเฮ้ย
มีแต่กาซ้ำเนาะ เจ็บปวดอะไรกับเขาหรือเปล่าก็ดีเจ็บเหมือนกัน
เดี๋ยวมาจับกินตัวนี้นึงฮอตมาฮอตมาจับกินตัวนี้นี่
เดี๋ยวถ้าคอย
เออ
ถ้าคอยแพ้นี่กินเอา กินไป
เออ
ไปใส่
ไปใส่
เออ
ไป
เอาฮอต
ไป
มันมีตัวอย่าง
ไม่มีตัวย่าง
ไป
กิน
เอาโอเคยอม
เทใส่มือ
เฮ้ยกูบ่ได้ท้ามึงเด้บักนั่นท้ามึงท้าบักนั่น
โอ้ยเจ้าเหรียญ
บ่เหลียว
เออให้ไป
เฮ้ยบ่เหลียว
ขาหนอกนะอันกล้องไป
บ่ บักเก่งมึงบ่ได้เล่นกับกูกูบ่ได้เล่นกับมึง
น้อยน้อย
เอาเดี๋ยวเอาอีหลีบาดนี่มาเล่นอีหลีบาด
บ่ท่าหลายบ่ท่าหลาย
โอ้ยจะอยู่เลย
มาบาดนี่เอากูเล่นกูเอาจริงเลยบาดนี่มา
ข่อยยอมแล้ว
แม่นไผมีส่วนร่วมกูเอาเบิดแหละมื้อนี้มาศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
ไปเยอะได้อันนี้เตรียมมาเตรียมจอมา
ได้จับตะลวงล็อกไว้เลยนะ
ขาเสียมขาเสียม
เทใส่มือให้เดี๋ยวกูจะเป็นคนเทใส่มือให้
ต้องถือเนี่ยบ่มีการนั่น
เออมากูจะข้ออยู่นี่มา
ไปเสียเจ้าต้องซอยข่อยได้ไปเสีย
บ่ต้องมึงบ่ต้องหาตัวซอย
เจ้า
จับมันจับมัน
ต้องหาตัวซอย
คนภาคกับซ้ำใหญ่
มึงบ่ต้องหาตัวซอยดอก
ทำไมนั่นน่ะ
ไป
เออทำไมอย่างมันเขาฮอต
เจ้ามีส่วนร่วมเลยเนาะ
เออมีต้องถือ
เร็ว
เขาฮอตเลย
เข้าตัวอยู่ได้เด้
บ่ได้
คนภาคกับสายใจ
ต่อไป
เลย
เขาฮอตมาเขาฮอตเขาฮอตเออ
เขาได้ห้านี่สิถึงเวียง8เวียง10อยู่เลย
เข้าไปกินหยอไปดีป่ะ
เออหยอมเขามุมมาหยอรถ บ่ได้สอนดอกหยอเขามุม
ต่อไปด้วยเหรอ
กิน
ก็ฮอตได้แล้ว เห็นหน้าฮอตแล้ว
ไปกินรถ
นี่ดีกว่า
เห็นหน้าฮอตอยู่เห็นหน้าฮอตอยู่
ไป
ไปเขาฮอต
ไปเขาฮอตเขาฮอตเขาฮอต
ไป
เขาฮอต
เอาฮอต
เขาเลย
แอบกินตัวหนึ่ง
เอาไปดีแล้ว
เขา
เขา
เขากิน
พูดจับ
กินตัวนึง
เขากิน
เออเขาจะเอาสามขึ้นเขาจะเอาสามขึ้น
เจ้าตัวไหนน้อยอีกเนาะ
แค่ดีเขากินตัวหนึ่งเนาะ
เรากินมันได้กินตัวนี้ทุกวันที่ท่าน
ไป
เขากินตัวหนึ่งอ่ะเขากินเลย กินรถตัวพุ่นน่ะใช่มึงอ่ะกินเลย
ได้นี่นะ
เออกินมัน
กวางเขี้ยว
โดนแท้
เขาฮอต
เดี๋ยวคอยมัดของเชี่ยวไว้ให้ คอยมัดของเชี่ยวไว้ให้
หงายฮอตหงายฮอตจักตัว
สอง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 ครับ
คอยมัดของเชี่ยวไว้ให้โอ้เต็มถ้วยแล้วบาดนี้
เฮ้ย
เต็มถ้วยแล้ว
เรา
เต็มถ้วยแล้วนะ
เทใส่มือให้เลย
เต็มบ่คนนู้นเขาจะ
เออมันอยาก
เต็มถ้วยแล้วเขาเต็มถ้วยแล้วเมื่อกี้
ถ้วย
ยังอ่ะแม่
ไปเอา
เออเขาเต็มถ้วยแล้วนะเขาจริงก็
ไม่เจ๋งขาแม่
ไปก่อน
ขามันเลย
กิน ไป
ลากฮอตแม่เนี่ยก็จบแล้ว
ใส่ ฮอตบ่แม่นบ่นี่
เฮ้ยฮอต
ได้เห็นนางฮอตอยู่ตัวนี้ต่อแม่ต่อแม่
มาเก้าไม่มีตัวอย่างมาฮอตมาฮอตมาเอาฮอตมาตัวนั้นน่ะฮอตมาจับสายนี่ไว้
เอาเงี้ย
บ่ได้ยังไงฮอตมาจับนี่ เสื้อคนนี้นะฮอตนี่นะ
ต่อนี่เมื่อกี้
เอามาเออนั่นแหละมึงตัวอย่างแล้วบาดนี้ตายแล้วบาด
เป็นบาปแล้วพูด
ดูนะคุณดูกันชุด เอ้ยนั่น
เอาแป้งไปซะนั่นน่ะ
จังบ่บาดนี้บักไดอีถือวะ
เครื่องหยัง
สองมือเลยนะแบมาสองมือเลยนะ
เครื่องหยังเขาวะ
ใส่ฮอตตัวนึงอยู่ใส่วะ
ก็ดีเจ็บบ่เมื่อวาน
ไม่มารอข้าวฮอตอยู่นี่แล้ว
ก็ดีเจ็บบ่เมื่อวานน่ะเออเอาทีละมามีตัวอย่างเอาทีละเอาทีละเออ
เอาตีใจยังสิเรียนอยู่เอาที่เหลา
เออ
เขาฮอตแล้ว เอากิน
เฮ้ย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 อันนี้โดนอีกแล้ว
มึงกันสู้เอามนต์ไหลเด้
เอาหน่อยๆนะแม่
เอาลูดลูดลูดเต็มหนามึงจังบอมึงจังบอ
เจ้านะลงมามา
จังบอ
เจ้าลงมา เออเปลี่ยนคนเลยแม่บ่เปลี่ยนคนเลยแม่เออ บัก โอ้หนวดปลอม
เออเอา
เอามา นั่งเนี่ย
มันบ่เห็นเลย
นั่งเจ้าสิเลียนเนาะ
เออจับไว้
เท่ใส่มือไป
ไป
คุมสถานการณ์ไว้
ไป กิน
กินให้กินกันได้
คุมสถานการณ์ไว้
กิน
ใส่มือไป
กลางไป
พอแล้วโอ้ย
นี่ยังอ่ะนี่ยังอ่ะต่อกันแล้วเอ็นกันแล้วใบแล้วครับ เอาที่ละ มาต่อมา
เดินมาทำไม
มาทำไมก็ไม่รู้
มาทำไมก็ไม่รู้ เอาเร็วเร็วเอาเอาเอา
ไป
เข้ารถ
อย่าไปตกใจอย่าไปตกใจ
ให้กินพี่รถไปยัง
อย่าตกใจอย่าตกใจ
อย่ากดดันอย่ากดดัน
อย่ากดดันอย่ากดดันอย่ากดดัน
ไอ้กินรถเอา
ไป
เออกิน
ไป
กิน
ไป
มาอย่างบาด
ไป
กักไปก่อน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโอ้โหมาตกมาตกไปเอา ไป
กินไปไปฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
กินเอาแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ารัด
ยอมไปยอมไป
ยัง
ยอมไป
เข้ารัด
ไป
ไป
ยอมไป
ไป
เอาดีๆเข้าฮอตอีก
ไป
เอาดีๆเอาดี
กูจะเอากำลัง
เอาล็อกไว้ล็อกไว้กินกินกินเออกินไปเอา
ๆดูแล
เอ๊ะยังฮะ มานี่
นั่น
ยอมจ้า
มานี่ เอาออกให้พ่อมตัวนี้
เอา
มานี่มานี่
เอา
เขายังขาแล้ว
มานี่มานี่ยังบ่ยอมอยู่ยังบ่ยอมอยู่เอาเอาเอา
ยอมจ้า
เอาไปลงไป
เออ จื่อไว้เด้อ ไปหน้าเจ้า
มึงนายจะชัดดูซุ่มนายชัดดูเป็นไหน
แป้งพี่
ไป
ไป
ย่าง
ไป
กินคอมันบาด
กินแล้ว เอา
เอาไอ้ชนะไอ้เสือ
ก็ดูเนี่ย อย่ายุ่งเลยตอนนี้
ไปทางนี้
เขานำกันเองเลย
มานี่บาดนี้
ไปนี่บาดนี้
มานี่บาดนี้ เอา
แต่สิบ่คิดว่าข่อยเข้ากินแน่บ่
บ่ได้ โอ้ย
เอา พี่อย่าผลักดิ โอ้ย พี่ผลักผมทำไมอ่ะ
ไปฮอดไสล่ะ
โอ้ย ตายแล้ว
ฮอดไสล่ะแก้ว
โอ้ย ผลักกันเลย โอ้ย ผลักผมแม่ อย่าแกล้งแกดิ
แค่ซูมหน่อยๆ
แกล้งอะไร แต่แกล้งแต่พี่เสือเนี่ย
กิน
กิน
กินเลยเนาะ
อาจารย์ขลังมากเลยวันนี้
มาจัง
ดอกนี้มาเตะเลยนะ
กุมารทอง เหมือนกุมารทองอะ
เอาฟรี วามฟรีแล้ว เขากินแม่
เขาดี
หน้าขลังมากเลยวันนี้
เอามือข้างโน้นมาเลย
เออ เอาแล้ว
มึงไปเติมอาวุธให้เขาทำไมเนี่ย
ไปไหนวะ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
จะไปไหน คุณจะไปไหน
เอาแล้ว
จะไปไหน
เออ
เอาละ เอาละ เอา ไผเป็นไผมาทีนี้
คุณจะไปไหน คุณน่ะ
คุณเหมือนกัน คุณจะไปไหน
คุณจะไปไหน
หนักคักอ่ะ
หมดตัวอย่างเฉยเลย เอาเข้ากินเลย
เฮ้ย ไม่ได้ดิ
กินนี่ กิน
เออ
เขาเข้านี่ปุ๊บกูกิน
จะกินฮอตหรือจะกินแป้ง เร็ว
เอาดีๆ เอาดีๆ
สูสี สูสี
เออ อย่าคิดนานดิ
อย่าคิดนานสิ
เออ
มั่นใจ มาด้วยความมั่นใจ
กิน
ไป
หนี
หลบสิ
อย่าจับปากกูดิ
ไป
ไป
เฮ็ดหยัง ย่าง
กินสาม
ย่าง เขากินแล้วแหละครับ เอา เอา
ใส่มันกิน
เอา เอาทีละ อุดทีละ อุดทีละ อุดทีละ
กินไหนวะ
เดี๋ยว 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 ไล่กินอีกเป็นหยังนี่
กินใส
ไล่กินสามอีก
ไล่กินสามอีกครับ
ไม่อุดกินคืนน่ะ
เอ้า
หนึ่ง สอง สาม
ฉลาดไง
ไล่กินฟรี
กูไม่สน เอ้าโอ้ย
โอ้
เมื่อกี้กินสองกูตกใจเบิดหามึง
ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด
สามไม่หลวงเข้าไป
กินข้าวฮอตเอาตรงนู้นก็จบแล้ว
เท่าไหร่นะ
ไม่รอด
53 เติมแป้งหน่อยครับ
ไม่รอด
เดี๋ยว เข้าฮอต
53 เติมแป้งหน่อยครับ โอเค
ต่อ 10 หนึ่งหมดกระปุกเลยเนี่ย พี่เสือโดนเนี่ย
เอา เอา ไม่มีตัวอย่าง
แกล้งแต่อาจารย์เสือไปแท้
ว่าเราจะเบื่อไอ้เนาะ
นะ
เอาแขนออก เอาให้แขนขาวเลยเด้อ เอาให้แขนขาวเลยเด้อ เอาแขนนำ เอาแขนนำ แขนนำ มันขาวอยู่ จะปั้นรอยขาวมือนี่
ไม่ ตอนนี้อะเหลือแค่ทอดอะ
ไป
ปั้นไว้
ไป
ขาวมือนี่ละ ปั้นไว้
กินสอง
มือนี่ละ
ไปอีกก่อนนะ
ไม่เปลี่ยนฝั่งวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เกมพลิกว่ะ เกมพลิกว่ะ
พลิกได้ไงวะเนี่ย
เปลี่ยนฝั่งวะ
เอา
3-2 มันจะพลิกยังไง มีฮอตตัวหนึ่ง
กิน
เอา
เอา
เข้า
เช็ดเขาบาดเนี่ย
ไปแม่ ไปอยู่ฝั่งนั่นแม่ ไปแม่ ไล่กินรวดแล้วครับ
พอให้เขาท้ากันเองดอกเนี่ยท้ากันเอง
มาอย่างงี้
ปล่อยให้ไก่ตายใจเลยนะ
เฮ้ย บ่ปาก
อะไรวะ
มองหน้า โอ้ เดี๋ยว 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 ลิงเผือก ลิงเผือก ลิงเผือก
ใครทำแก
เออ มือขาวโป๊ะเลย
เฮ็ดบาปเล่าขนาด
โอ้ย